สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง เสยนะครับเสยรากไทรนะผมจะตัดความยาวออกประมาณนี้นะ ตัดออก นะแล้วผมก็จะยกทุยขึ้นนะครับ ความยาวข้างหน้าลูกค้าออกเท่าไหร่ประมาณนี้พอไหมหรือจะประมาณนี้ โอเค ลูกค้ามาอยากได้สั้นนะ ก็หวีลงมาแล้วตัดปลายออกนิดเดียวแค่นี้ ข้างๆเราก็เรียบหมดนิดนึงหวีลงมา ตัดตรงๆเลยนะ ให้มันเท่ากับติ่งหูโอเคไหม เท่าติ่งหูนะ ซ้ายขวาทำเหมือนกันเราหาความยาวก่อน หวีลงมาเนี่ย ตัดนะ ผมลูกค้าบางเขาถึงห่วงผมไง ตรงนี้จะทำอะไรได้บ้าง เราก็คิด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 นะ ข้างๆหวีลงมาเลย45 องศาแล้วตัดเลย ตัดเชื่อมกันเลย เชื่อมกับ ฐานทรงที่อยู่ข้างหลังเนี่ย นะ ไม่ใช่ลูกค้าเดินเข้ามาแบบสภาพเนี้ย ไม่รู้จะตัดทรงอะไรลูกค้านะครับ ก็นี่ไงเขาตัดทรงนี้ไง เห็นไหมใกล้ลายอยู่เนี่ย ที่เรากำหนดไว้ติ่งหูเนี่ย เราก็ลากผมมาพอดีติ่งหูแล้วก็ตัด เห็นใกล้ลายไหมเนี่ยใกล้ลายอยู่นี่ นะ ตัดนะ เสร็จแล้วหาฐานเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาอะไร เราจะมายกทุย แสกอะไร หาครึ่งหนึ่งแสกกลาง แบ่งผมนะครับจากจุดทุยหา คุณนะ กลางไปหูเลย ยกผมขึ้น ยกผมขึ้น90 องศานะ ยกฐานขึ้นมาเห็นฐานไหมเนี่ย เห็นไหม ฐานทรงเนี่ย ตัดซิกแซก ความยาวเท่าไหร่ ความยาว4 นิ้วนะ เกิน4 นิ้วก็ตัดทิ้ง ยกตัด ยกขึ้นมาตัดซิกแซก ตัดซิกแซก90 องศา ยกขึ้นมาแล้วตัดเลย ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วตัด ยกขึ้นมา90 องศาตัดซิกแซก เอาหวีช้อนนี้ก็ได้ หวีช้อนทั้งหมดก็ได้ตัดซิกแซก เกิน4 นิ้วตัดทิ้งเป็นการยกทุย ยกทุยไปถึงทำเนียบรัฐบาลนะ เห็นไหม เห็นความทุยไหมเนี่ยความทุยอยู่นี่ เห็นความทุยไหมทุยอยู่นี่ แล้วจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะเขาจะปรารถนาความทุยนะ เห็นไหม ทีนี้ด้านหลังเรายกขึ้นไปเลยนะ ยก90 องศาตัดซิกแซก แบ่งหยิบส้มแล้วตัดเลย90 องศา ตัด ยกขึ้น ตัด ยกขึ้นเช็ค แบ่งกีบส้ม กีบส้มแล้วตัดเลย ก็อากาวยังได้เลยนะ เราก็ตัดทิ้ง ยกขึ้นตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ตัดซิกแซก เช็คแนวอะไร เช็คแนวขวางไงเมื่อกี้ตัดแนวตั้งใช่ไหม เนี่ย เสร็จแล้วข้างหลังเนี่ย เห็นความทุยไหมเนี่ย มาหลังมือดันดูความทุยเนี่ยอยู่ที่กลางใบหูจับไม่มีความทุยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย นะทีนี้เราก็เช็คข้างบน หวีเสยมาเลย ฝังเสยยังได้เลย ยกขึ้นมาแล้วตัด ความยาวกี่นิ้วความยาว5 นิ้วนะข้างบน เพราะว่าอะไร ถ้า4 นิ้วมันสั้นไป เดี๋ยวลูกค้าเป็นลม ความยาว5 นิ้วนะ แสกกลางนะ ยกขึ้นโน้มไปข้างหน้าแล้วตัดไปปลายนิดเดียว ผมบางก็ตัดตรงนะเห็นไหม ตัดตรงไปเลย เลย5 นิ้วตัดทิ้งนะ มาดูข้างๆเห็นไหม ตัดตรงๆเลยไหม ข้างหน้าไม่ต้องตัดซิกแซกนะ เพราะผมลูกค้าบางอะ มาดูด้านหลังเนี่ย เห็นมันหนาไหมตรงนี้หนาเนี่ย หนาอะไรสไลด์ออก นะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ทั้งผู้หญิงผมชายนะ ได้เลย สบายบือ นะตรงไหนอีกที่หนา หลังใบหูชั้นที่1เห็นไหมเนี่ย สไลด์บาง สไลด์บาง ตัดแค่นี้ก็หมดแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ข้างหน้าไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากเห็นไหมเขากลัวสั้นนะ เขาไม่ให้เรายุ่งมาก แสกข้างไหน เสยหรือแสกข้าง ต้องมาตรวจขนอ่อน ขนอ่อนมีก็ตัดทิ้งไปหน่อย เก็บ ตัดถึงไหนถึงติ่งหูนะ ถึงติ่งหูเนี่ย ตัดให้เป็นรูปตัวยู นะ ติ่งหู เลยติ่งหูก็เล็มๆนิดนึง อย่าลืมนะว่าข้างหน้าบางเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องสไลด์ให้มันบางเท่ากับข้างหน้าให้มันคืนๆกันหน่อย เห็นไหม ข้างหน้าบางได้ทีแล้ว ตรงนี้หนาอะไรตัดให้บางหน่อย เสยรากไซ ผู้ชายเอาไปตัดผู้หญิงก็ได้ LGBT เลสเบี้ยนกระเทยเกย์ตัดได้หมด เอาหลังเนี่ยตัดได้ทุกเพศทุกวัยนะ สไลด์ ตัดได้ทุกเพศทุกวัย เอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาฝีมือได้เลยนะช่างใหญ่สอนฟรี เฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย จะเรียนกับช่างใหญ่ก็มีค่าใช้จ่ายนะ ตรงนี้เหลี่ยมๆนิดนึง หนาก็ deep cutting ออกให้มันผิว ให้มันหวานครับ ให้มันหวาน smooth smoothie สวยแล้ว มาดูข้างนี้ มันหนาจะไหมเนี่ย มันหนาเนี่ยตอนเห็นมันหนาไหม จอนหนาต้องค่อยๆเลียม สวยสมวัย เห็นไหม จากที่ศีรษะไม่ทุยตัดให้ทุยได้ ไร อยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็จองคิวเข้ามา สมัครเรียนเข้ามานะครับ 0819856234 และ 062 ครับ 548 3999 นะ รับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะ แต่จะตัดผมทรงนี้ก็ 1,000 บาทต่อ1ทรงนะครับจองคิวมาได้ คิวเริ่มที่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ ปกคัด ด้านหลัง โอเค มีความบางตัดออกไปนิดเดียว แล้วก็ให้มันได้ทุยเห็นความทุยไหม เชฟทุย อยู่ยาวไป3 เดือนเลย สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยนะครับพหลโยธิน 52 นะตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม รับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะ ก็จะนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือ นะครับหวีให้มันเข้าทรงใดให้มันเข้าทรงนะ ไม่ใดก็สวยอยู่ยาวๆไปเลย3 เดือน ใส่แว็กจัดทรงไหม นิดหน่อยนิดหน่อยในแบบบอกนิดหน่อย เม็ดถั่วเขียว แว็กผสม เห็นไหมช่างใหญ่แค่ใดๆเป่าๆเฉยๆ ก็เข้ารูปเข้าทรงแล้ว เห็นไหม ลูกไล่ไหมเห็นลูก layer ไหม วิ่งตามนิ้วมือมานะลูก layer โกยมาหลังบ้านเลย นะ เช็คดูว่าซ้ายขวามันเท่ากันหรือเปล่า เช็คดูนะดึงดูจอนนะ จอนเท่ากันแล้วก็โอเคนะลูกค้าไม่สะดวกเห็นหน้านะ เพราะฉะนั้นก็เอาไปต่อยอดได้ เอาไปพัฒนาฝีมือตัวเองนะ ส่งเสยลากไซ วันนี้ช่างใหญ่ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย